โอเคครับเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องสีนะครับไปหยุดนะครับ ที่ลาดชันสะพานนิดนึงก่อนนะ โอเคครับ ค่อยๆไหลไปช้าๆเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนครับเหยียบคลัตช์ให้สุดก่อนแล้วเหยียบเบรกนิ่มๆเหยียบเบรกเบาๆนิ่มๆเลยแรงไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรเหยียบคลัตช์ก่อน เหยียบเบรกก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
สมมติว่าตอนนี้รถมาติดที่เนินสะพานนะครับซึ่ง
ค่ะ
เราจะไม่รู้เลยว่า รถจะขยับเมื่อไหร่ นะครับถ้าติดนานๆนะครับเมื่อกี้น้องสีมาด้วยเกียร์2ใช่ไหม
เกียร์สองค่ะ
ตอนนี้เหยียบคลัตช์แล้วใช่ไหมครับ
เหยียบแล้วค่ะ
เหยียบเบรกแล้วใช่ไหมครับถ้าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนานๆเมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อยจะทำยังไงไม่ให้เมื่อยอันดับแรกก่อนนะเข้าเกียร์ว่างก่อน ผลักขึ้นเบาๆวางยางโยกซ้ายโยกซ้ายก่อนเช็คหน่อยโยกซ้ายโยกขวาโยกได้เยอะไหม
ว่างแล้วค่ะ
เยอะคือเกียร์ว่างชัวร์นะ
ว่าง ค่ะ
พอว่างเสร็จปุ๊บ เท้าซ้ายเท้าเดียวปล่อยมาก่อน ปล่อยให้หมดเลยได้ หมดเลยนะ ทำไมถึงปล่อยเท้าซ้ายออกมาจากคลัตช์ได้เพราะเป็นเกียร์ว่าง
ค่ะ
ตอนนี้เท้าขวาน้องสี่เหยียบเบรกอยู่ไหมครับ
ติดไว้อยู่ค่ะ
เหยียบเบรกไว้อยู่นะ
ค่ะ
ผมสมมุตินะลองยก ปลายเท้าออกมาจากแป้นเบรกดู ยึด
ไหล
ไหลถูกต้อง
รถจะไหล
ทำไมรถไหลเพราะตอนนี้อยู่ในที่ลาดชันไหลลงถูกต้องเลย
ไหลลง
ถ้าเหยียบเบรกนานๆก็เมื่อยได้เพราะนั้นถ้าเราไม่อยากเหยียบเบรกนานๆเมื่อยก็ให้ดึงอะไรครับเบรกมืออย่าก่อนแป๊บหนึ่งนะการดึงเบรกมือนะครับน้องสีนะไม่ต้องกดปุ่มตัวนี้ดึงได้เลย ถูกต้องครับ
แล้วเราก็พักขาได้
ดึงให้เยอะๆไว้ยิ่งดี
ค่ะ
เพื่อกันไม่ให้รถไหล ยิ่งเรามาจอดที่ลาดชันสูงๆนะครับน้องสีนะเราต้องยิ่งดึงเบรกมือไว้เยอะนะครับตอนนี้เราดึงมือเดียวใช่ไหม โอเคดึงเสร็จแล้วปุ๊บเท้าขวาปล่อยออกมาจากแป้นเบรกแล้ววางเท้าขวากับพื้นเลย
วางแล้วค่ะ
โอเคนะครับไม่ไหลถูกต้องแสดงว่าดึงเบรกมือเยอะแล้วนะครับรถไม่ไหลแล้วนะแต่ถ้าน้องสีปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกนะครับรถยังไหลอยู่นะต้องดึงเบรกมือเพิ่มเอาสมมติดึงเบรกมือมาอีกสักล็อกหนึ่งจะได้ยินเสียงอีกกิ๊กหนึ่งเอาโอเคมือซ้ายดึงมาอีกล็อกหนึ่งไม่ต้องกดปุ่มนั้นดึงเลย
ไม่ไหลรถไม่ไหล ค่ะ ดึงขึ้น
ดึงขึ้นเลยแรงๆหน่อย
อืม
อันนี้สมมุติว่ารถยังไหลอยู่นะก็ต้องดึงเพิ่มอีกนะครับเพื่อไม่ให้รถไหลนะแต่ถ้า
ค่ะ
เราดึง เบรกมือสุดแล้วละมือซ้ายดึงสุดแล้ว รถยังไหลอยู่เราลองสองมือช่วยกัน โอเคเอามือนี้นะแล้วเอามือนู้นมาช่วยกันด้วย มือนู้นครับมาช่วยกันดึงขึ้นอีกล็อกหนึ่งได้ไหม
ดึงขึ้นอีกนะ ได้อีกนิดนึง
อันนี้คือสมมุติ
ค่ะ
ว่าถ้ายังไหลอยู่อีกก็ต้องใช้สองมือช่วยกันดึงเพื่อที่จะไม่ให้รถไหล แต่ถ้าใช้สองมือดึงสุดแล้วรถยังไหลอยู่นะครับน้องสีนะเท้าขวาต้องเหยียบเบรกกันไว้ด้วย เพราะเราถือว่าเราดึงเบรกมือสุดแล้วสุดแรงของเราแล้วนะ
จบแล้วเรียบร้อย
รถยังไหลอยู่ต้องใช้เท้าขวาเหยียบเบรกช่วยนะครับโอเคสมมุติตอนนี้ รถหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับวางเท้าขวากับพื้นก่อน วางกับพื้นไปเลยนะโอเคก็ตอนนี้ก็เป็นการพักแหละ พักเท้าเราแหละเพราะว่ารถติดนานไง ไม่รู้ว่าจะขยับอีกเมื่อไหร่ถูกไหม
ใช่
แต่ตอนนี้สมมุติว่ารถข้างหน้าขยับ เมื่อรถข้างหน้าขยับเราต้องขยับตามเขาถูกไหม สมมติเหตุการณ์ว่าข้างหน้าเขาขยับไป1เมตรแล้วเขาก็หยุดขยับไป1เมตรแล้วเขาก็หยุดเนี่ยเราก็ต้องขยับตามเขาแล้วก็หยุดขยับตามเขาแล้วก็หยุดถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ สมมุติว่าตอนนี้รถคันหน้าขยับนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก่อนก็คือเหยียบเบรกลงไปก่อนนะเหยียบเบรกลงไปให้ไปเยอะๆเลยกันไม่ให้รถไหลเหยียบเบรกเลยโอเคแล้วก็นำเบรกมือลงดึงขึ้นมาถ้ามือเดียวนะดึงขึ้นมาไม่ได้นะต้องใช้สองมือดึงก่อนแล้วกดปุ่มดึงขึ้นแล้วแหละถูกครับถูกครับ เพราะเมื่อกี้เราดึงเยอะยิ่งดึงเยอะเท่าไหร่การนำลงก็จะยากนะครับการดึงเบรกมือก็คือการยึดล้อหลังนะครับใต้เบรกมือข้างล่างเนี่ยนะจะมีลวดสลิงนะครับไปยึด
ค่ะ
นะครับล้อหลังนะครับด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ
อืม ค่ะ
นึกภาพง่ายๆแบบนั้นเลยดึงเบรกมือคือยึดล้อหลัง
อืม
นะครับยิ่งดึงมากลวดสลิงก็จะตึงมากก็จะไปยึดผ้าเบรกให้ไปประกบกับจานเบรกแน่น ยิ่งดึงมาก ก็จะยิ่งเอาลงยากนะครับโอเคนะตอนนี้เท้าขวาเหยียบเบรกเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเท้าซ้ายเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเข้าเกียร์หนึ่งครับ
ค่ะ
ดันซ้ายก่อนนะ แล้วดันขึ้น โอเคแต่อย่าเพิ่งขยับนะครับมือซ้ายกับมือขวาจับ เตรียมไว้ที่พวงมาลัยในตำแหน่ง9กับ3ได้เดี๋ยวครูขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงก่อนก็คือว่า ตอนนี้น้องสิใช้เกียร์หนึ่ง ถูกไหมครับ
ค่ะ
เกียร์หนึ่งนะครับเป็นเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุดเลย เกียร์หนึ่งเหมาะสำหรับในการขับขึ้นที่ลาดชันสูงๆนะครับเหมาะสำหรับการขับรถออกตัวนะครับยิ่งถ้ารถคันนั้นบรรทุกของหนักๆบรรทุกคนเยอะๆรถต้องการกำลังมากๆอันนั้นต้องออกตัวด้วยเกียร์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสะพาน ก็ถือว่าจำเป็นต้องให้รถมีกำลังเยอะๆจึงต้องใช้เกียร์อะไรครับ
เกียร์หนึ่งค่ะ
ถูกต้องสมมุติว่ารถของผมเกียร์หนึ่งนะมี100แรงม้า สมมติหน้านี้คือสมมุติเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆรถของผมเกียร์หนึ่งมี100แรงม้านะครับก็คือมีม้า100ตัว
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าใช้เกียร์2แรงม้าจะน้อยกว่า เกียร์2สมมติว่ารถของผมนะเกียร์2คือมี80แรงม้าก็คือมีม้า80ตัว เพราะฉะนั้นระหว่างเกียร์1กับเกียร์2เกียร์ไหนแรงม้าเยอะกว่ากำลังเยอะกว่า
เกียร์หนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นเหมาะที่สุดนะครับก็คือเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่ง
1ที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชัน นะครับโอเคนะตอนนี้คลัตช์เหยียบสุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้วค่ะ
ถ้าเราเหยียบคลัตช์สุดตอนนี้จะตัดกำลังของรถเหลือศูนย์เลย นะครับน้องสิเหยียบคลัตช์ลงไปสุด ตอนนี้กำลังเหลือศูนย์แรงม้าเลยนะ
อือฮึ
ศูนย์เลยนะครับสมมติเหตุการณ์นะครับว่า
ค่ะ
น้องสิลองปล่อยเบรกออกมาก่อนตอนนี้ถ้าไปที่ลาดชันตอนนี้นะเราปล่อยเบรกก่อนนะแต่คลัตช์ยังเหยียบไว้นะเกียร์หนึ่งยังค้างไว้นะน้องสิลองปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกปุ๊บรถไหลเลยไหมหยุดเหยียบเบรก
รถไหลค่ะ ไหลรถไหล
ทำไมถึงรถไหลเพราะว่าเบรกมือเรานำลงมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ลาดชันด้วยพอยกเบรกปุ๊บรถไหลเลย
รถไหลถอยลง ค่ะ ค่ะ
หลายคนไม่รู้วิธีในการขับ เคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันไปปล่อยเบรกก่อนจะไม่ได้ เพราะนั้นที่ถูกต้องต้องปล่อยอะไรก่อน
ไปค่ะ
ปล่อยคลัตช์ก่อนการปล่อยคลัตช์คือปล่อยกำลังของรถนะครับก็คือปล่อยแรงม้าออกมานั่นเองการเหยียบคลัตช์ลงไปสุดเมื่อสักครู่นี้ครูป๊อกบอกว่าเหยียบคลัตช์ลงไปสุดแรงม้าเหลืออะไรศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อข้างหน้าเขาไปแล้วนะครับเราก็ต้องไปนะครับตามเขาใช่ไหมแล้วก็ต้องหยุดตามเขาด้วยเพราะนั้น
ค่ะ
วิธีการปล่อยคลัตช์ก็คือน้องสีต้องค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆนะครับครูเปรียบเทียบอย่างนี้ก็คือว่าการค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆก็เหมือนกับปล่อยม้าออกมาทีละตัว2ตัว3ตัวเรื่อยๆนะครับ
อืม
น้องสีปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆอย่างเรื่อยๆจนรถสั่นปานกลางนะครับอาการของรถเนี่ยมันจะสั่นๆโคลงๆเนี่ยนะครับครูเปรียบเทียบว่าปล่อยมาครึ่งหนึ่งคือ50นั่นแหละคือ
อืม อืม
ปล่อยคลัตช์ออกมาจนรถสั่นปานกลางนะครับจังหวะที่รถสั่นเนี่ยคลัตช์จับแล้ว
อืมอืม
คลัตช์จับจุดแล้ว นะครับให้เท้าซ้ายนิ่งไว้ที่50นั้น
ค่ะ
อย่าปล่อยเพิ่มมาอีกนะถ้าปล่อยเพิ่มมาอีกรถอาจจะดับได้นะครับปล่อยคลัตช์ออกมาพอรถสั่นปานกลางคลัตช์จับปุ๊บเท้าซ้ายหยุดนิ่งที่50นะแล้วเท้าขวาที่น้องสิเหยียบเบรกอยู่ตอนเนี้ย ให้ยกเฉพาะปลายเท้า
ยกไปเท้าออกมานิดเดียว
ปุ๊บ หรือจะเรียกว่างัดปลายเท้าขึ้นหน่อยพองัดปลายเท้ายกปลายเท้าขึ้นปุ๊บ รถก็จะขึ้นเลย
ค่ะ
ทำไมถึงขึ้นได้เลยรู้ไหมเพราะว่าเรานั่งกัน2คนรถเบาไหม
เบาค่ะ
เบาถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำนะ ตอนนี้มองกระจกขวามีใครแซงขวาเราขึ้นมาไหมข้างหน้ามีใครไหมครับ
ว่าง ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคนะลองเริ่มทำดูนะครับเท้าซ้ายค่อยๆยกขึ้นมาอย่างช้าๆยกทั้งเท้านะ ค่อยๆยกทั้งเท้าอย่างงัดปลายเท้าขึ้นนะครับยกทั้งเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆเหมือนกับปล่อยมาทีละตัวจนรถสั่นสั่นแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่ง
สั่นแล้วค่ะ
เท้าขวายกขึ้นมาให้หมดเลยงัดปลายเท้าขึ้นฟึบดีมากครับขึ้นเลยนะ หยุดก่อนครับเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกนิ่มๆหยุด โอเคเบรกแรงไปนิดนึงไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้จะเห็นเลยว่า พอเราปล่อยคลัตช์ออกมาครึ่งหนึ่ง50ปุ๊บ เท้าซ้ายหยุดนิ่งไว้แค่นั้นเท้าขวายก เบรกออกมาปุ๊บ เป็นไงขึ้นเลยไหม
ค่ะขึ้นเลย
แต่สมมุติใหม่สมมุติว่า พอเรายกเบรกแล้วไม่ขึ้นอาจจะเป็นไปได้นะเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งก็คือสะพานสูงชันมาก
อืม
สองรถ อาจจะ
เก่า
เก่าสักหน่อยหนึ่งแรงม้าจะไม่ค่อยมีนะครับหรือรถบรรทุกของหนัก นะครับมากๆเลยนะครับเพราะนั้นการเคลื่อนตัวไปก็จะยากขึ้นนั้นถ้าเรายกเบรกเมื่อสักครู่นี้นะพอปล่อยคลัตช์ออกมา50ครึ่งนึงนะพอเรายกเบรกปุ๊บ
อืม
ถ้าไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
ครูอยากให้ ปล่อยคลัตช์ออกมาอีกนิดนึงก่อนเป็น55ก่อน ถ้าปล่อยคลัตช์เพิ่มมาอีกนิดนึงเป็น55รถอาจจะขึ้นได้ แต่ถ้าปล่อยคลัตช์ออกมานิดนึงเป็น55แล้วรถยังไม่ขึ้น ให้เท้าขวาเนี่ยที่เรายกออกมาจากแป้นเบรกนะตวัดไปกดคันเร่งนิดเดียว
อืม
ไม่อยากให้กดคันเร่งเยอะเพราะถ้ากดคันเร่งเยอะเดี๋ยวพุ่งเยอะเกินไปเนี่ยจังหวะคันหน้าเบรกพอดีรถเราอาจจะไปชนท้ายคันหน้าก็ได้
อื มค่ะอาจารย์
เพราะนั้น ถ้า ยกเบรกปุ๊บรถไม่ขึ้นนะเหยียบคันเร่งช่วยนิดนึง ถ้าเหยียบคันเร่งนิดนึงแล้วยังไม่ขึ้นอีกเมื่อกี้เราปล่อยมาเพิ่มมาเป็น55ใช่ไหมปล่อยคลัตช์เพิ่มอีกนิดนึงเป็น60ครูว่ารถน่าจะขึ้นแล้วล่ะ
อืม
นะครับน่าจะเพียงพอแล้วล่ะ
อืม
นะครับแต่ครูเน้นก็คือว่าไม่อยากให้เร่งคันเร่งเยอะเพราะถ้าเร่งคันเร่งเยอะเนี่ยจังหวะข้างหน้าหยุดพอดีเนี่ยอาจจะพุ่งชนเขาก็ได้นะครับโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปทีแล้วหยุดนะ
ค่ะ
มองกระจกขวามีใครไหม
ว่างแล้วค่ะ
มองข้างหน้ามีใครไหมโอเคนะปล่อยอะไรก่อน
ข้างหน้าไม่มีแล้วค่ะ
ปล่อยคลัตช์ออกมาอย่างช้าๆค่อยๆจับอาการสั่นทีละนิดทีละนิดพอ
ค่ะ
จับ
สั่นแล้วค่ะ
จุดได้ปุ๊บสั่นแล้วหยุดเท้าซ้ายนิ่งเท้าขวายกขึ้นไปหมดปุ๊บยกเลยดีมากครับขึ้นเลยนะโอเคหยุดรถใหม่ทีเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกหยุด โอเคนะครับนี่จะเห็นว่าขึ้นได้ง่ายเลยไหม
ค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยถ้ารู้วิธีใช่ไหม
รู้เทคนิคแล้ว
ดูเทคนิคแล้วไม่ยากเลยถูกต้องนะครับโอเคนะเดี๋ยวครูจะให้ขับลงนะแต่อยากให้น้องสีมองไปข้างหน้านิดนึงเห็นไหมเมื่อกี้เราขึ้นมาตรงๆถูกไหมแต่ถ้าเราลงตรงๆเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นสะพานไหม
จ้ะมันจะงอนิดนึง
มันจะเอียงไปทางด้านไหน ซ้ายเพราะนั้นตอนลงนะครับค่อยๆประคองรถลงไปนะจะเห็นว่าตรงคอสะพานนะครับกับทางลงเนี่ยจะค่อนข้างลาดชันนะ
ซ้าย ค่ะ
ตอนที่กำลังลงเนี่ยเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดก่อน
อือฮึ
ทำไมต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดเพราะว่าเราต้องค่อยๆประคองรถไปอย่างช้าๆนั่นหมายความว่าเราต้องเบรกเยอะๆหน่อยนึงนะครับถ้าเราเบรกเยอะๆแล้วไม่ได้เหยียบคลัตช์ลงไปหรือไม่ได้เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดเนี่ยรถอาจจะดับได้ โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะขับลงเลยนะครับมองกระจกขวาอีกทีมีใครไหม
ว่างค่ะ
ข้างหน้าล่ะ
ลากว่าง
โอเคนะครับปล่อยแรงออกมาก่อน ปล่อยคลัตช์ออกมาครับค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมานะครับจับจุดอาการสั่นนะลองดู
ค่ะ
สั่นยังสั่นแล้วหยุดเท้าซ้ายนิ่งนะครับที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่50แรงม้าใช่ไหม
สั่นแล้ว 50แล้วค่ะ
เท้าขวา ยกขึ้นมาให้หมดเลยงัดเท้าขวาหมดโอเคดีครับโอเคนะครับค่อยๆหยอดลงไปนะค่อยๆหยอด
วายก
เหยียบคลัตช์ให้สุด ค่อยๆนะครับถ้ารถไม่มีแรงไปปล่อยเบรกนิดนึงจะช้าจะเร็วนะครับอยู่ที่เบรกนะครับคลัตช์เหยียบสุดแล้วยังไงรถไม่ดับแล้ว
อืม
โอเคนะครับค่อยๆ ปล่อยรถไหลลงไปนะ โอเคนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับแล้วก็ ดูแล้วว่าน่าจะง่ายสำหรับเพื่อนๆในการฝึกขับเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันนะครับก็เพื่อนๆสามารถนำวิธีของครูป๊อกไปใช้ได้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ